มารุช็อปร้านบริการเติมโรบัคระบบ วี ไอ พี Server และ ไอ ดี Pass สูงถึง rate สิบห้า และยังรับกดผล game pass rate สิบ เช่น Blox Fruits King Legacy และ map อื่นๆ อีกมากมาย อีกทั้งยังมีบริการไก่ตันเขาก็มี ถ้าใครสนใจสามารถคลิกดูได้ที่หน้าเว็บหรือบริการเพจได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ
เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมเราก็กลับมาเจอเจออีกเช่นเคยนะครับผมนะฮะซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า King Legacy นะครับผมนะฮะหรือว่า map สังกะสีหรืออะไรก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะเรียกเลยนะครับผมนะฮะและ map นี้นะครับผมนะก็เป็นอีกหนึ่ง map นะครับผมนะที่มีสไตล์การเล่นเนี่ยเป็นแนววันพีชนั่นเองนะครับผมนะก็ค่อนข้างที่จะชอบอยู่เหมือนกันนะครับทั้ง map เอยทั้งตัวของโมเดลเองนะครับผมนะหรือว่ารูปแบบ skill เอยเนี่ยก็ชอบไปหมดเลยนะครับผมนะฮะเหมาะมากๆเลยสำหรับมือใหม่นะครับผมนะฮะและ map นี้นะครับผมนะยังเป็นแนวหาของด้วยนะครับผมนะฟาร์มของไว้ trade ฟาร์มเวลไว้อะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะและในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะบางคนอาจจะสงสัยว่าพี่มาโผล่ใน King Legacy ได้ยังไงนะครับผมนะลมอะไรพัดมานะครับใช่แล้วครับผมนะพี่จะพาคุณผู้ชมนั้นมาตีเจ้าทะเลหาผลกันนั่นเองนะครับผมนะฮะก่อนอื่นเลยนะครับผมนะยังคงคอนเซปต์เดิมนั่นก็คือการสุ่มผลเดี๋ยวเราไปเริ่มที่สุ่มผลกันก่อนนะครับผมมาดูซิว่าใน King Legacy เนี่ยพี่จะเกลือหรือเปล่านะครับผมนะฮะเดี๋ยวก่อนอื่นเลยคือมันเปิดฮาคิตัวอะไรวะนะครับผมไม่ได้เล่นนานเนาะอ่ะตัว Y นะครับผมนะฮะเกือบลืมนะครับผมนะแล้วมันสุ่มตรงไหนสุ่มตรงนี้หรือเปล่านะครับผมน่าจะใช่แล้วนะครับผมนะเดี๋ยวขออนุญาตสุ่มก่อนละกันนะครับอ่า มันบอกว่าคุณต้องการสุ่มผลไม้ปีศาจราคา สองแสน เหรียญหรือเปล่าหรือว่าใช้มณีนะครับผมนะเราเลือกไปที่เอ่อเป็นเงินก่อนละกันนะครับผมนะฮะไปครับ มาดูซิว่าจะได้ทางด้านของผลอะไรนะครับผมนะเฮ้ย common ได้เป็นทางด้านของผล epic นะครับผมนะฮะเดี๋ยวค่อยลุ้นทีหลังนะครับว่าคือผลอะไรเดี๋ยวขออนุญาตสุ่มต่อเลยละกันนะครับผมนะฮะอุ้ยรู้สึกลุ้นนะคุณผู้ชมฮะคือใน Blox Fruits เนี่ยมันสุ่มได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับผมนะฮะแต่ว่าในทางด้านของ King Legacy เนี่ยนะครับผมมันสุ่มได้หลายๆผลเลยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวมาดูซิว่าต่อไปจะได้ผลอะไรนะครับผมนะนี่คือได้ epic มาแล้วนะครับผมนะค่อนข้างที่จะดีไม่น้อยเลยนะครับผมนะฮะมาดูซิว่าจะได้อะไรนะครับผมนะ common rare โอ้โหได้ rare มานะครับผมนะฮะไม่รู้นะคือส่วนตัวพี่ไม่ค่อยแบบว่าคุ้นเคยกับ map นี้สักเท่าไหร่นะครับผมนะก็ไม่รู้ว่าผลไหนมันดีหรือไม่ดีนะครับผมนะฮะถ้าใครที่รู้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าผลไหนมันดีกว่าผลไหนนั่นเองนะครับผมนะฮะต่อกันครับผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันสุ่มได้กี่ผลด้วยนะครับผมนะฮะก็นั่นแหละไม่เคยเล่นนะครับผมนะก็เฮ้ย epic อีกแล้วคุณผู้ชมฮะเฮ้ยเอาอะ epic สองผลแล้วคุณผู้ชมฮะค่อนข้างที่จะตึงอยู่นะครับผมนะดวงค่อนข้างที่จะดีนะครับผมนะฮะขอ rare อืมไม่ใช่ rare common นะครับผมนะฮะสุ่มต่อไปเรื่อยๆเลยดูที่มันสุ่มได้สักกี่ผลนะฮะ ห้าผลหรือเปล่าเต็มที่หรือเปล่า regen ไม่ legend ว่ะ common ว่ะเดี๋ยวดูซิว่าสุ่มได้อีกหรือเปล่าอ้าวเรียบร้อยฮะสุ่มสุ่มไม่ได้แล้วเออแล้วอัญมณีล่ะอัญมณีอัญมณีมณีสุ่มได้ป่ะเฮ้ยมณีสุ่มได้เรื่อยๆคุณผู้ชมฮะอ่าเรียบร้อยฮะโอ้โห ใช้เงินสุ่มได้ผลโคตรดีแต่ใช้อันอัญมณีแล้วแบบโอ้โหเกลือไม่เป็นท่านะครับเดี๋ยวขออีกสักสองผลละกันนะครับผมนะฮะสุ่มได้เงินในห้าแล้วก็มณีสองนั่นเองนะครับอีกครั้งหนึ่งละกันนะครับผมนะฮะเดี๋ยวมาดูซิว่าจะได้ผลอะไรนะครับ โอ้โห common รัวๆเลยคุณผู้ชมฮะอะไรวะเฮ้ยโอเคนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันทีละผลนะครับว่าได้ผลอะไรกันบ้างนะครับผมนะฮะอันดับแรกเลยเนี่ยนะครับผมเป็นทางด้านของผลแทนแทนผลอะไรวะผลยีราฟหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมนะก็เป็นผลเกลือก็ขออนุญาตทิ้งแล้วกันนะครับผมนะฮะอ่า drop ไว้ตรงนี้เลยนะครับต่อมาเนี่ยนะครับผมเป็นทางด้านของผลอะไรวะเฮ้ยผลอะไรวะผลอะไรวะขาวๆผลหมีปะไม่น่าใช่นะครับผมนะผลอะไรวะผลอะไรอะปันมันคือผลอะไรวะอ๋อผลได้ผลได้โอเคมันก็น่าจะเกลืออยู่บางก็ทิ้งทิ้งไปก่อนเดี๋ยวเรามาดูอันดับต่อไปกันเลยนะครับผมนะรู้สึกว่าจะเป็นผลอะไรวะผลโอเปะปะผลหัวใจเนี่ย
ได้ เอ่อผลเล็บ
ผล love love เหรออ๋อผล love love โอเคโอเคผล love love ก็น่าจะเกลืออยู่นะครับผมขอยักทิ้งไปก่อนเลยแล้วกันนะครับต่อมานะครับผมนะเป็นทางด้านของผลอะไรก็ไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวขอดูผลนี้ก่อนเฮ้ยผลอะไรอะยางวะ
ระดับอะไรอ่ะ
ระดับ rare
น่าจะยางแหละ
ยางน่าจะยางอ่ะมั้งน่าจะประมาณนั้นเอาทิ้งไว้ก่อนละกันนะครับต่อมาเนี่ยนะครับผมนะเป็นทางด้านของผลระดับ epic นะครับผมนะฮะเอ้ยผลอะไรอ่ะคุณผู้ชม
สีฟ้าพี่
ผลสายฟ้าเลยดีปะ
ดีอยู่
ดีอยู่เหรออ่ะเก็บไว้ก่อนแล้วก็ต่อมาผลอะไรวะเนี่ย
ผลหิมะ
น้ำแข็งหิมะอ๋อหิมะคือมันดีปะ
ดีดีผลดีก็ดี
ดีเหรอเองอยากได้ผลไหนสองผลนี้
น่าจะเป็นผลเอ่อผลสายฟ้า
ผลสายฟ้าจะกินเปล่าหรือไม่กินหรือจะใช้ผลแมกมาเหมือนเดิม
ยังยังใช้ผลมาก
อ่าทางนั้นครับพี่เก็บก่อนละกันนะครับผมนะฮะตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรทำนะครับผมนะก็คงจะต้องรอแบบเจ้าเกิดอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตเช็คอีกสักทีหนึ่งแล้วกันยังไม่เกิดใช่ไหมอันนี้เรือผีนะครับอันนี้คือ quest แล้วก็อันนี้คือเจ้านะยังไม่เกิดนะครับผมนะเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เจ้าเกิดกันเลยแล้วกันนะครับผมนะฮะโอเคฮะตอนนี้เราไม่รู้ว่าอะไรมันเกิดนะครับผมนะรู้สึกเหมือนจะเป็นบิ๊กมัมนะครับเห็นเขาพิมพ์มาเนาะอ่าเดี๋ยวเราไปดูซิว่ามันจะเกิดจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปตีบิ๊กมัมก่อนแล้วกันนะครับผมนะฮะคือเจ้าตอนนี้คือรอมานานอยู่พอสมควรเนาะแต่ยังไม่เกิดเลยนะครับผมนะฮะแล้วเรือทำไมมันวิ่งช้าอย่างงี้วะเฮ้ยโอเคฮะตอนนี้เราก็มาถึงเกาะบิ๊กมัมแล้วนะครับผมเป็นเกาะโฮเค้กเนาะก็รู้สึกว่าเพิ่งเคยเล่นครั้งแรกเนี่ยนะครับผมนะฮะก็รู้สึกว่าเกาะนี้แม่งโคตรสวยเลยคุณผู้ชมฮะค่อนข้างรู้สึกว่าโมเดลเขาทำมาดีนะครับผมนะฮะเดี๋ยวขออนุญาต
ๆ ให้ แวะ
save ไปก่อนแล้วกันปึ๊บนะครับ
ตัวนี้ตัวนี้พี่ตัวนี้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 
อ่าอันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร
เออใช่คืออะไร
อะไรรายการเราอ๋อกู save ผิดตัวเออไม่ได้เล่นนานนะครับผมนะขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผม <laughs> มันคืออะไรวะเออนะงงเลยโอเคนะฮะไปลุยกันนะครับผมมาดูซิว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ
นี่นี่บิ๊กมัมอ๋อเขาตีกันแบบนี้ชิงชงเอ้ยโดนอะไรอ่ะ
เออไหนว่าอยู่ไหนก่อนเฮ้อ
อุ้ย กูตายเลย
โอ้ยโดนอะไรวะเนี่ยมันตี้กันแล้วไม่ใช่หรออุ้ย damage หมื่นนึงว่ะสองหมื่นสามหมื่นแล้วว่ะคุณผู้ชมดูดิหุ้ยน้ำแข็งโคตรเท่น้ำแข็งตื่นเนาะเฮ้ยเดี๋ยวนะเหมือนไม่ได้เปิด PvP กับบอสบอสเลยตีพี่ไม่เข้าถูกปะ
มันเกี่ยวเหรอ่ะ
ไม่เกี่ยวอ่ะ
มั่วนะ
ก็เดี๋ยวเราจะตีไปเรื่อยๆนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูซิว่ามันจะ drop อะไรหรือเปล่านะครับผมนะฮะเอาไปไหนแล้ว
เอ้ยพี่ได้ยินเสียงเจ้าปะ
เออเจ้าเกิดแล้วเหรอเอาแล้วพี่ตีตั้งนานไม่ได้หรอ
damage ไม่พอ
เอาตีตั้งนานนะโอ้เกินปุยมุยโอเคผมนะช่างมันแต่ไม่เป็นไรนะครับผมนะตอนนี้รู้สึกว่าเจ้าจะเกิดแล้วนะครับผมนะฮะก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตีเจ้าเลยละกันนะครับผมมาดูซิว่าจะได้ผลอะไรนะครับผมนะฮะโอเคนะครับผมนะสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับผมนะหรือว่าเพิ่งกลับมาเล่นนะครับผมนะถ้าใครที่ลืมเลือนไปแล้วว่าเจ้าเกิดกี่นาทีนะครับผมนะเจ้าจะเกิดทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะประมาณหนึ่งชั่วโมงโดยประมาณนะครับถ้าเราอยากรู้ว่ามันเกิดไม่เกิดเนี่ยฟังจากเสียงก็ได้นะครับผมนะมันจะคำรามเลยนะครับถ้าใครมีล็อกโค้ดเนี่ยนะครับผมนะแบบพี่เนี่ยก็จะรู้ได้เลยว่ามันอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะครับผมนะฮะแบบนี้เลยนะอ่าแล้วก็รู้สึกว่าตัวของโมเดลหรือว่าอะไรหลายๆอย่างนะครับผมนะเทคจง
แล้วพี่ไป หนึ่งชั่วโมง
texture ภาพสีแสงเสียงเนี่ยค่อนข้างที่จะดูดีเลยนะครับผมนะสำหรับ King Legacy ของเรานะฮะถ้าใครที่ชอบภาพสวยเนี่ยแนะนำเลยนะครับผมเกมนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับผมนะฮะโอเคจอดไปตรงนี้แหละไปลุยเลยหนุ่มกด skill อะไรบินวะอ๋อกดอันนี้บินเฮ้ย โอ้เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยจะตายไม่ได้นะโอ้โหขอบินก่อนอะไรวะเดี๋ยวนะ skill skill อะไรเป็น skill ที่อันนี้นะ skill C เหรอโอ้โหเกือบตายคุณผู้ชมฮะ
กดโซอะไรวะพี่
กดโซรู้สึกกด F ป่ะรู้สึกเหมือนจะไม่ได้ทำ damage เลยนะเนี่ยโอเคนะครับผมนะเจ้าตายไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะมาดูซิว่าจะได้ผลอะไรนะครับเฮ้ยโอ้โหจะตกนี้ตายอย่างเดียวเลยได้เป็นกล่องอะไรอ่ะเพื่อนๆได้อะไรกันวะ
กล่องห่าอะไรเนี่ยโคตรกลางเลย
เฮ้ยมันกดยังไงอ่ะเฮ้ยพี่ได้ผลอะไรไม่รู้เดี๋ยวนะเองได้ผลอะไรผลหมีผลมืดนะครับของพี่เนี่ยได้ทางด้านของผลผลอะไรวะผลยีราฟเหรอ
ระเบิด
เอาพี่ได้ผลระเบิดเหรอโอ้โหก็เกลือไม่เป็นท่านะครับผมนะสำหรับการตีเจ้าในครั้งนี้นะฮะโอเคผมนะเดี๋ยวเราไปรอตีเจ้าตัวต่อไปกันเลยนะครับผมนะฮะไปกันเลยครับโอเคนะครับผมนะตอนนี้รู้สึกว่าเจ้าทะเลมันกำลังเกิดนะครับผมขออนุญาตตีก่อนละกันนะครับผมนะน้องๆบางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าพี่ทำไมมาโผล่ทางด้านของ King Legacy ได้นะครับผมหนึ่งคือแบบตอนนี้คือเกมมันยังไม่อัปเดตเนาะทางด้านของ Blox Fruits เรานะครับก็เลยหาเกมเล่นไปเรื่อยนะครับผมนะก็เลยมาโผล่ทางด้านของ King Legacy นะครับผมก็เจอน้องๆ เอฟ ซี ด้วยนะครับผมน่ารักมากนะครับผมนะทักทายกันด้วยนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะที่ยังมีกันละกันนะครับผมนะฮะขออนุญาตตีเก้าก่อนนะครับตอนนี้เหลือประมาณสองล้านนะครับผมน้องๆก็สำหรับใครที่สุ่มเซิร์ฟเจอพี่ก็ทักทายพี่ได้นะครับผมนะฮะก็ขอแค่ว่าอย่าฆ่าพี่ก็พอนะครับผมนะฮะและที่สำคัญเนี่ยเสียงเปิดฮาคิของเกมนี้คือแบบโคตรหลอนอะโอ้โหโคตรหลอนคุณผู้ชมฮะ เฮ้ยอะไรวะ เอ้ย เสียงอะไรวะให้เสกอะไรตรงไหนหรือเปล่าครับก็ตอนแรกนะครับผมใช้ผลแมกมาไปก็จมน้ำบ่อยเหลือเกินนะครับผมนะฮะก็รอบนี้ก็ใช้เป็นทางด้านของผลน้ำแข็งซะเลยนะครับผมนะฮะโอเคผมก็ตีเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะฮะก็ได้ทั้งเงินได้ทั้ง อี เอฟ พี นะครับเดี๋ยวมาดูซิว่าจะได้เป็นทางด้านของผลอะไรนะครับผมนะฮะมันเข้าทางไหนวะทางนี้นะครับเฮ้ยเป็นทางด้านของกล่องดำว่ะผลอะไรอะคุณผู้ชมฮะเอ้าผลยางเฉยอะคุณผู้ชมก็มีน้องคนนึงอยากได้ใช่ไหมเดี๋ยวเปิดไมค์แป๊บนึงนะผลยางเอาเปล่า
อ๋อให้ปันให้ปัน
เอาเอาปันปันจะเอาเหรออ่ะอ่ะอ่ะ
เขาจะบอกข้ออยู่นะ
ไปไปพี่ไปตีโอเด้งพี่ไปตีโอเด้ง
โอเด้งเกิดเหรอไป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 ตีโอเด้งกันดีกว่าไป
ไปแล้ว ดีตัวเอาเลย
โอเคนะครับผมนั้นตอนนี้เราก็กำลังจะไปตีทางด้านของโอเด้งกันนะครับผมนะซึ่งมันกำลังเกิดตอนที่เจ้าทะเลเกิดพอดีนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูซิว่าเดี๋ยว save ตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวมาดูซิว่าจะ drop ดาบด้วยหรือเปล่านะครับผมนะเดี๋ยวเราปิดท้ายคลิปวิดีโอนี้ด้วยการตีโอเด้งละกันนะครับผมนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นไปยังไงก่อนนะครับประเด็นคือแบบกูเป็นผลน้ำแข็งด้วยประเด็น คือเออ เออกูจะขึ้นยังไงอือหือเกือบอือหือนะครับ ลำบากเกินนะครับคุณผู้ชมฮะอ่ะโอเคนะครับผมเกือบจะไม่ได้อยู่แล้วนะฮะเอ้ยจะจะโอ้โห โอเคกว่าจะขึ้นมาได้นะครับแช่หน่อยละกันแช่หน่อยละกันหมั่นไส้นะครับ เฮ้ยคุณผู้ชมฮะได้ทางด้านของมุลามาสะเฉยว่ะโอเคนะครับผมนะก็มีประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ของเรานะครับผมนะสำหรับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับผมนะขอทิ้งท้ายด้วยดาบเล่มนี้นะครับผมนะคุณผู้ชมคิดว่าดาบเล่มนี้โหดขนาดไหนนะครับผมนะแล้วมันดียังไงหรือว่ามันไม่ดีตรงไหนเนี่ยคอมเมนต์ให้พี่ทีนะครับผมนะพี่ไม่มีความรู้เกี่ยวกับดาบเล่มนี้เลยแล้วก็ไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้สักเท่าไหร่นะครับผมนะฮะมันโหดไม่โหดยังไงสามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับผมนะสำหรับใครที่มีความรู้นะฮะส่วนทางด้านของ skill นะครับผมนะ skill หนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่าโคตรเท่เลยนะครับผมเป็นดาบไฟนั่นเองนะครับเป็นทางด้านของมุลามาสะนะครับผมนะโอเคผมก็มีประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ของเรานะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายจ้าจออุ้ยท่าฟันแม่งโคตรเท่
So you're still thinking.